เหมือนกับพระสารีบุตรพระโมคคัลลา ให้บอกครูบาอาจารย์ว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วนะเพื่อจะทดแทนบุญคุณของครูบาอาจารย์ แต่ครูบาอาจารย์ก็นิ่งเฉยประมาทพระพุทธเจ้าอีกด้วยซ้ำ สารีบุตรโมคคัลลาก็เลย นำบริวารอีกส่วนหนึ่งไปกราบพระพุทธเจ้าพระบรรพชา ก็ตั้งแต่โน่น สารีบุตรและโมคคัลลา ก็ไม่เห็นว่า พูดถึงอุปการะคุณ ของครูบาอาจารย์ตัวเองอีก มีแต่เทิดทูนพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เทิดทูนพระพุทธเจ้าแค่นั้นเองไม่ได้ไปสนใจกับสิ่งนั้นเอง ยิ่งช่วงที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ โอ้ นี่เนี่ยอาจารย์ของพระสารีบุตรโมคคัลลานี่ ยังใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆเพื่อจะหาเรื่องที่จะโค่นพระพุทธเจ้า พระสงฆ์สาวกทั้งหลายในสมัยนั้น เพื่อ ที่จะว่าลัทธิตัวเองจะได้ อยู่ดีกินดีทำนองนี้นะ พระสารีบุตรไอ้พระโมคคัลลา ก็ยังขอโอกาสพระบรมศาสดาเพื่อแสดงฤทธิ์สยบพวกนี้อยู่แสดงฤทธิ์สยบอาจารย์ตัวเองพูดง่ายๆนี่แหละ พวกเรานึกถึงทองดูนะ นั้นอุปการะคุณก็คือยุติเราได้ทดแทนแล้วเมื่อเขาไม่รับก็คือยุติ นั่น เพราะผู้นี้ไม่ใช่ว่าผู้ให้กำเนิดคือบิดาและมารดา ผู้ที่ไม่สามารถที่จะทดแทนบุญคุณได้ ทีนี้ทดแทนกันได้ ด้วยเหตุที่ว่า ความไม่พึงพอใจของฝ่ายหนึ่ง ย่อมที่จะทดแทนกันได้ อันนี้ก็เลยยุติ เอาพอ พอก็คือพอเราเข้าใจไหมครับว่าพอ ยุติหลวงปู่ไม่เหมือนคนอื่นด้วยประการทั้งปวงนะลูก ถ้าว่าพอก็คือพอ หากความเมตตาต้องสารมีที่ลึกภายในก็เรื่องของมันตอนนั้นไม่ได้เกี่ยวออกมาในความหลง ไม่ได้เกี่ยวมากับความบริสุทธิ์เพราะตอนนั้นไม่ใช่ความหลงอีกแล้วนั่น ความเมตตาเป็นบริสุทธิ์แล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าเมตตาแห่งความหลงในทางโลกเอง นี่เพราะไม่เข้าไปเข้าไก่นะ เขา ไม่คิดที่ว่าจะมาช่วยเราหรือว่าสาธุกัน ช่วยแบบนี้ที่บอกว่าจมหัวจมท้ายเหมือนที่พวกเราทุกทุกทุกยากร่วมกันก็คือจบ ทุกสิ่งทุกอย่างจบ เห็นเขาก็เหมือนกับเห็นคนอื่น เป็นเฉยๆไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยความผูกพันที่สู้ทุกทุกยากร่วมกันมานี่คือจบยุติ เพราะพวกเธอเป็นเองนะ ถ้าเชื่อฟังหลวงปู่ทุกอย่างก็จบนะก็สิ้นเรื่องนะ พอหลวงปู่ก็เทศตลอดเลยว่าหลวงปู่ไม่มีนิสัยนะเอานิสัยธรรมเป็นตัววัด ไม่ได้ใช้ความคิดของตัวเองเอาความคิดของธรรมของวินัยโดยถ่ายเดียว แม้เราคิดขึ้น เราก็ไม่ไปถ้าไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย เพราะความคิดนี้ก็สักแต่ว่าเป็นความคิดที่เป็นสังขารขันธ์แค่นั้นเองเราจะใช้หรือไม่ใช้ นั่น ถ้าสังขารขันธ์คิดตามธรรมตามวินัยเราก็ใช้สิ่งนั้นแต่ถ้าทำวินัยตัวนั้น เป็นอีกในลักษณะหนึ่งทำให้ ลักษณะคล้ายๆว่าโลกรับไม่ได้เกินไปแล้วก็ผ่อน ก็แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาความคิดนึกตึกตองของเรานี่ออกมา สอนลูกสอนหลานไม่ ความละเอียดของธรรมตัวนี้ธรรมะของพระเจ้าที่อยู่ในตำรานี่ แปดหมื่นสี่พันกันยังเป็นของหยาบนะลูกนะส่วนลึกภายในที่มีความเคารพตัวนั้นเป็นของละเอียด คือเคารพธรรมเคารพวินัยตัวนี้ละเอียดกว่าที่เป็นของหยาบ หมายถึงพระพุทธเจ้า ตรัสแก่ สงฆ์บอกว่าห้าม ขุดดินดายหญ้าอย่างนี้แต่ตัวนี้เป็นของหยาบคำว่าขุดดินดายหญ้าแต่ว่าตัวที่ขุดดินดายหญ้าที่เป็นของละเอียดที่มีความเคารพเทิดทูนสูงยิ่งกลับไม่เป็นอย่างนี้กลับพร้อมคือหมอบเลยภายในนี่มันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวกันนะลูกนะ นี่ขอให้ลูกเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่า ห้ามขุดดินดายหญ้าหรือผ้าของเขียว ท่านี้ก็จบไม่นะลูกนะ ตัวนี้ห้ามขุดดินดายหญ้าผ้าของเขียวเป็นตัวในตัวหนังสือแต่ถ้าใจไม่หมอบไม่อ่อนนิ่ม ไม่มีความเคารพเทิดทูนแบบชนิดที่อ่อนนิ่มแบบชนิดที่บอกเคลือบกันเลยกับธรรมกับวินัยนี่ ตัวนั้นก็ไม่ได้สนใจแข็งกระด้าง ก็ออกมาทำอะไรที่ว่าเลอะๆเทอะๆต่อไป ห้ามก็ส่วนห้าม ขุดไปดายหญ้าไป ขุดดินไปแต่ต้นไม้ผ้าของเขียวไปแล้วก็บอกว่า เฮ้ยทำด้วยไม่ยึดไม่ถือ ลดลงเผื่อลูกเผื่อสงสาร คนละโลกนี่ที่ว่าจิตใจมันแข็งกระด้าง ทำไป อันนี้แล้วก็ทำเท่าที่จะรักษาได้เอาพอพอดีพอดีแต่น้องนี่นี่คือความคิดที่มันว่ามันเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ดีที่ว่าเป็นความคิดที่แข็งกระด้างคือใจมันยังแข็งกระด้างอยู่แต่ถ้าใจมันอ่อนนิ่มมันไม่เป็นอย่างนี้ เป็นแบบที่ว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติปั๊บอย่างนี้ปั๊บหมอบเลยทั้งภายใน หมอบชนิดที่บอกว่าอ่อนนิ่มเลย เมื่อจำเป็นพูดถึงถ้าถูกบีบบังคับ ด้วยบางสิ่งบางอย่างพอจะใช้คำนี้นะ ฝืนแบบชนิดที่ว่าน้ำตาร่วงร้องไห้เหมือนกับแม่ที่กินเนื้อลูก เมื่อลูกตาย ไม่มีอาหารอยู่กลางทะเลทราย กินเนื้อลูกไป ร้องไห้ไปลักษณะนั้นเลย นี่แหละก็คือหมอบภายในอ่อนนี่มันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าพระวินัยนั่นจะอยู่ในตำรานั่น อันนั้นเป็นของหยาบ ใครก็ทำได้ ใครก็แสดงได้ แต่ภายในมันแสดงไม่ได้ มันหมอบมันก็หมอบของมันโดยไม่มีการคำออกแสดง นี่พวกเราไม่เข้าใจไงเออเขาก็แสดงได้ จะถือธรรมถือวินัยเพื่อรับสักการะเพื่อความสรรเสริญยินยอมมันก็ได้นี่เป็นผักชีโรยหน้านี่ใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยวกันนะลูกนะแต่ถ้ามันหมอบจริงๆไม่เป็นอย่างนั้นมันอ่อนนิ่มไปเลยนะ นั่นเรียกว่ามันบริสุทธิ์จิตมันบริสุทธิ์เมื่อจิตบริสุทธิ์ศีลมันบริสุทธิ์นะลูกนะ สมาธิก็บริสุทธิ์ปัญญาก็บริสุทธิ์นึกตึกตองใดๆก็บริสุทธิ์ล้วนเพราะผ่านใจที่บริสุทธิ์ หากใจนี้เป็นสมมุติแต่มันก็เป็นเหมือนผ้าขาวกองอยู่ตลอดเวลา จะไปคิดนึกตึกตองใดๆก็ตามถ้าไม่ดีมันก็ไม่เอาผ่าน มันก็กลับลงไปกลับลงไปเหมือนตะกอนนอนก้นลูกเข้าใจด้วยเพราะขันนี้เป็นของมารมันอยู่ ความคิดมันไม่สามารถที่จะผ่านการกรองได้เลย มันก็ตกปั๊บตกปั๊บลงไปที่เดิมเหมือนตะกอนนอนก้น นี่คือความละเอียดของจิตที่บริสุทธิ์ที่เคลือบกับขันอยู่ แม้ต่างอันต่างกินต่างอันต่างอยู่ก็ต้องใช้ขันให้เป็นประโยชน์นี่ งั้นเวลาที่พูดเวลาที่นึกถึงตองใดๆมันก็ต้องผ่านใจที่บริสุทธิ์ใจที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีกาย ที่เป็นจิตที่บริสุทธิ์ แต่ว่าจิตอีกจิตหนึ่งใจอีกใจหนึ่งอยู่ในกาย แต่มันเหมือนเคลือบกันอยู่เพราะถ้อยทีถ้อยอาศัยแอบอิงกันอยู่เมื่อร่างกายไม่แตกสลาย ต้องใช้ตัวบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ร่วมกันโดยใช้ผ้ากอง พอความคิดปั๊บมันก็ชนปั๊บมันก็ร่วงปั๊บ ชนปั๊บร่วงปั๊บใช้เฉพาะ คือกรองเฉพาะที่ว่าดีเลิศตามธรรมตามวินัย ดุก็แบบกรองแล้วเผ็ดร้อนก็แบบกรองแล้วอ่อนนิ่มก็แบบกรองแล้ว ผาดโผนก็บอกแบบกรองแล้วนี่ มันก็อยู่ในนั้นหมดนะไม่ได้เกี่ยวนะลูกนะคนละอย่างนะพอจะเห็นก็มันตลอดนะจะเอาจะใช้ตัวไหนล่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นผีบ้าใช่ไหมที่มาลวงโลกเพื่อเอาทำเอาวินัยตัวนี้ออกมาสอนเพื่อราบจากกระความเจริญเสื่อมเตือนยอ ไม่มี เมื่อจิตบริสุทธิ์ที่เป็นจิตบริสุทธิ์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ได้เกี่ยวกับตำราแต่นั้นที่ว่าจิตบริสุทธิ์ในตำรานี่นะที่พ่อพูดเมื่อกี้ว่าจิตในบริจิตบริสุทธิ์ในตำรากับจิตบริสุทธิ์ที่แท้จะเป็นแบบนี้ ทำวินัยนี่ก็ พับเข้ามาพับเข้ามานั่นมันจะอ่อนนิ่มอ่อนนิ่ม นี่จะบอกว่าครูบาอาจารย์ดูด่าว่าเก่า แต่นั้นดูด่าว่าเก่าด้วยกิเลสตัณหาหยาบมันล่วงไปแล้ว ร่วมตั้งแต่ต้นจิตไม่ได้เกี่ยวกัน ตอนนี้ขันธ์คือจะใช้จะไม่ใช้เป็นการแสดง แต่การแสดงนี้ต้องอยู่ในกรอบ หากไม่เกินกรอบนั้น งั้นอุปการะคุณ นอกเหนือจากพ่อกับแม่เป็นอุปการะคุณที่สามารถทดแทนได้ อุปการะคุณที่ พ่อแม่ไม่สามารถทดแทนได้ คนละอย่างแยกกันมา อย่างนั้นพระสารีบุตร และพระโมคคัลลา จะท้าทายครูบาอาจารย์ตัวเองเหรอ ในการแสดงยมกปาฏิหาริย์ นี่ลูกลองนึกตึกตองตอนนี้ใกล้ๆนี่อ๋อก็แสดงว่าอุปการะคุณนี้สามารถทดแทนกันได้ พ่อแม่ในปัจจุบันนะไม่ได้เกี่ยวที่บอกว่าที่เราลึกไปว่าพ่อแม่ในอดีตชาติเพราะหากแม้ครูบาอาจารย์เรารูปนั้นก็เป็นพ่อแม่วงศาคณาญาติมาแล้วหลายภพหลายชาติหลายสงไขย ทีนี้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่พระเจ้าให้เอาปัจจุบัน เอาปัจจุบันเพราะขันนี้เป็นขันปัจจุบัน ไม่ได้เกี่ยวกับตัวนั้น งั้นอุปการะคุณตัวนี้จึงสามารถที่จะทดแทนกันได้ ใช้แทนได้ด้วย นั่นเราก็เลยไม่เข้าไปก้าวก่ายตัวนั้นหากไม่อุปการะคุณมากมายก่ายกองขนาดไหนก็ตามต่าง เลือด เลือดตัวนี้คือไม่ใช่ว่าธาตุเดียวกันมันคนละธาตุสามารถที่จะออกจากกันได้ไม่ได้เกี่ยวกันกับตัวนั้น นี่ถ้าเราลึกๆลงไปมันจะเห็นมันจะรู้อย่างนั้นยกเว้นบิดามารดาไม่สามารถทดแทนได้เลย เพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วซึ่งอนันตริยกรรมห้านี่บิดาและมารดานี่เป็นอันดับหนึ่งเลย พระอรหันต์เป็นอันดับสาม นั่น ทำสังฆเภททำร้ายพระพุทธเจ้าเป็นอันดับสี่อันดับห้าไป โน่นก็แสดงว่าคุณของบิดามารดาตัวนี้ทดแทนหรือใช้หนี้ใช้สินไม่จบสิ้นหมายถึงพ่อแม่ในปัจจุบันที่เราออกจากกัน ที่สมสู่อยู่กันแล้ว แม่ตั้งกันนั่นแหละ พ่อกับแม่น้ำเชื้อทั้งสองผสมพันธุ์กันแล้วจะไปเรียกว่าของพ่ออย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้อีก จะเรียกว่าของแม่อย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ใช้ไม่ได้อีกต้องรวมเป็นสองระหว่างพ่อแม่ จู่ๆก็จะมีแม่ โดยไม่มีพ่อเป็นไปไม่ได้ จู่ๆก็จะมีพ่อโดยไม่มีแม่เป็นไปไม่ได้ เพราะนี่คือสมมติอย่างที่เกิด ยกเว้น พวกเทวดา ที่เกิดด้วยโอปปาติกะตัวนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างนั้นการทดแทนอุปการะคุณเราก็สมเหตุสมผลเหมือนเราไปทดแทนอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของประชาเรา พระโสพลธรรมสารมงคลธรรมจารี ที่เป็นการพระราชทานเพลิงศพเมื่อวานนี้ นั่นเนี่ยหลวงปู่ก็แสดงแบบอย่างให้ลูกหลานเห็นว่า นี่คือพ่อ นี่คือลูก การครั้งหนึ่งเมื่อเราถูกตรวจสอบ ปีที่แล้วเนี่ย องค์ท่านก็มารับ เป็นลูก ประกาศทั่วไป บอกหมู่บอกคณะบอกครูบาอาจารย์ บอกเราลูกศิษย์หาว่า หลวงปู่น้อยยานวโรวัดป่าของดินคือลูกขององค์ท่าน ท่านบรรพชาให้ และไม่ได้เจอตั้งสิบกว่าปี นึกว่าตายแล้ว แต่ผลสุดท้ายก็เห็นลูกออกมาอย่างนี้จึงมารับเป็นลูก ด้วยการแสดงบริสุทธิ์ของหลวงปู่ทุกสิ่งอย่าง ทั้งบริขารทั้งธรรมทั้งวินัย เราแสดงสมเหตุสมผล ครับขอพ่อแม่ครูให้เข้าใจเรื่องของพวกนี้ เราแสดงบริสุทธิ์วันนั้น ว่าเราบริสุทธิ์เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด ด้วยเหตุอย่างนี้ด้วยเหตุอย่างนี้บริขารที่เป็นอย่างนี้ก็ได้เหตุที่ว่ามีคนเจ็บรักษาไว้ในป่าในเขาที่ สมัยเที่ยวธุดงค์ ผมผมเสร็จก็วางแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็เก็บรักษาไว้ทั้งขมากทั้งอะไร แล้วมันก็ปรับสภาพเป็นอย่างนี้ นี่คือความบริสุทธิ์ครูบาอาจารย์อยากเห็นไหมอยากเจอไหมอุปัชฌาย์อยากเห็นอยากเจอผู้ที่รักเก็บรักษาไหม ผมนี่พูดจริงทั้งนั้นจริงแล้วก็ตรงด้วยพ่อแม่ครูจะเชื่อหรือจะไม่เชื่อก็แล้วแต่ใจเอ้ยเขาเชื่อ พอเราดูกิริยาท่าทางของเธอแล้วก็ไม่มีความอยากใหญ่ หรือมักใหญ่ใดๆก็ดูวัดก็ไม่ได้สร้างอะไร ไม่มีเจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่หรือสิ่งที่ประดับประดาอลังการ นั่น แม้แต่ไม้ที่นั่งก็เป็นไม้ธรรมดาอยู่เพิ่นว่า ก็ตรวจสายตาดูหมดก็ไม่เห็นว่ามีอะไรที่ว่ามันที่จะทำให้เหมือนกับที่ ครูบาอาจารย์หรือที่มีคนไปฟ้องว่า หลวงปู่น้อยวัดป่าหัวดินจากเด่นอยากดังผิดธรรมผิดวินัย แล้วก็แยกแยะละเอียดธรรมวินัยตั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเล็บพันข้อในบทพระสิกขานี่ ผมผิดข้อไหนพ่อแม่ขู่พิจารณาได้เลยยกเว้นรองเท้า ด้วยเหตุที่ว่าผมกลัวว่าลูกจะลืมใส่ รองเท้าผมด้วยเหตุบางสิ่งบางอย่างผมจึงเอารองเท้าที่แปลกกว่าลูกศิษย์ลูกหาอาจสีสันไม่อยู่ในธรรมในวินัยตัวนี้เพื่อต้องการให้ลูกศิษย์เข้าใจว่านี่คือรองเท้าครูบาอาจารย์หากไม่ผิดธรรมผิดวินัยด้วยการกราบขอขมาลาโทษด้วยเหตุนี้ด้วยเหตุนี้นะ ไม่จะด้วยเหตุที่ว่าลามกจกกระเปดใดๆฟังลูก ไม่ใช่ว่าเราเป็นบ้าเป็นบอไปเราจะพูดอะไรนี่สมเหตุสมผลหมดลูกต้องเข้าใจด้วยตั้งแต่วันนั้นองค์ท่านก็รับเป็นลูก แต่ด้วยเหตุที่ว่า ด้วยความไม่เข้าใจกัน และมีพวกเสรเนคันเคียวต่างๆพวกอุบาสกสิกาพระเถรเนนชี ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่ หาเรื่องอย่างหนัก แต่งเติมเสริมเรื่องที่ไม่มี ให้องค์เจ้าคณะภาคเก้า ต้องมีความเชื่อพวกนี้ ด้วยเหตุที่ว่า ผู้อยู่ใกล้ชิดหรือว่าด้วยเหตุที่ว่าสมควรได้บางสิ่งบางอย่างหรือไงก็ไม่ทราบ ก็เลยเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตขึ้นมา องค์ท่านก็มาด้วย และชี้ บอกแก่เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลพร้อมทั้งพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ที่มาตรวจสอบบอกว่าด้วยเหตุอย่างนี้อย่างเหตุอย่างนี้ผมจึงไม่บอก พ่อแม่ครูทั้งหลาย หลวงปู่ผมวัดโนนใจก็เลยรับทราบก็เลยเข้าใจเรื่องนี้ก็เลยสาธุการด้วย ก็ตั้งแต่นู่น อุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ เราก็ได้ทดแทนสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมิของเรา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเราไม่มีว่าข้อตก เรียกว่า ตกขาดหรือด่างพร้อยหรือใดๆหรือจะไปบินแบ่งหรือตรงไหนเราไม่มี ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ทีนี้ใครจะไปซับส่อ พ่อแม่กูจะเชื่อ หูเบาใจเบาก็แล้วแต่พ่อแม่กู ที่เป็นเถพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ แต่พูดถึงนี่เรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่เราได้แสดงแล้วสมเหตุสมผลเรื่องบริขารเราก็ได้แสดงแล้วสมเหตุสมผลเรื่องวัดวาอารามเราก็แสดงแล้วสมเหตุสมผล งั้นเมื่อวานนี้ เป็นงานวันพระราชทานเพลิงศพ